เฮ้ยจะชนะแล้ว
แม่งขี้โกงมากแล้วมันปล่อยเยอะ
ไม่ขี้โกงเฮียระวังเลยมันจะกระจาย
อุ้ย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 
เฮียเก่งมากอะเฮียเก่งมากเฮียเก่งมากทำได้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 
ป้าชอบแบบโวยวายดูบอลก็เหมือนกันทุกคนไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควาย
เออใช่ ดูมันทำนะทุกคนรอดมากี่ตัวเอาแค่นั้นครับเอาละเริ่มเฟลแล้วฮะมา มื้อเช้าของบ้านเราเนี่ยต้องอย่างนี้เลย
กินไปกะละมังเหรอคะแม่บอก
กินไปกระมัง เป็นไงฝีมือแม่
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
จะบอกทุกคนว่านี่มื้อเช้าเราแล้วเดี๋ยวเราต้องทำอาหารอีกนะ
ใช่
สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว เมนูที่เราจะทำในวันนี้เป็นงานละเอียดเป็นงานฝีมือและยังไม่รู้ว่าแม่บุ๊ก
ทำออกมาได้ไหม
เออแรงบันดาลใจที่ทำเมนูนี้อย่างที่บอกทุกคนมาจากกระโปรงบีบีทุกคนเราจะทำอะไรเกี่ยวกับกระโปรงบีบี
ไม่ได้
ป้าขอกระโปรงบีบีไปทำกับข้าวได้ไหม
ไม่ได้
นะป้าขอนะ
ไม่ได้ไว้ถ่ายรูป
อ๋อ โอ้ยได้รูปถ่ายยังไงอ่ะบีลองถ่ายรูปให้ดูหน่อย
เอาไปถ่ายข้างนอกดิเอาไปถ่ายข้างนอกดิ
ก็เอาไปผ่านข้างนอกดิ
คือต้องบอกว่าเขาจะเลือกมุมเขาจะเลือกสถานที่ในการถ่ายของเขาเองเลยนะทุกคนทุกวันนี้หามุมเองเลยเอาตรงนี้เลยใช่ไหม เอาตรง <laughs> ไม่สวยหาที่ถ่ายอยู่อะ ได้ยังคะอุ้ยอุ้ย ตกใจเสียงใครไปดูดิไม่ต้องถ่ายรูปแล้วทุกคนไปดูเร็วเสียงใคร ไปดูไปดูเสียงใคร
ไปแม่ดิวเลยแม่เลย
แว่เลยหนึ่งสองสามแว่เลย ทำอะไรกันอีกอะ
เล่นเกม
พอแล้วโดนเมียด่า แป๊บนึงเราต้องเราต้องหาร่อง
เราเราดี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 
ล่าสุดค่ะทุก
เราต้องหา
อ๋อ
คน
ร่อง
ร่องเรามีร่อง
ป๊าป๊า
อ๋อเทคนิ
ขาไม่มีอะไร
คคือการต้องหาร่อง
ป๊าป๊า
ขา
ป๊าป๊า
เฮียน่าสงสารเนอะไม่ไม่แม่ก็แฟนอะ
อะไรอ่ะอีกทีเดียวอีกทีเดียว
ป๊ามองหน้าม้าหน่อย
อิตาลีอิตาลีมันจะเยอะอิตาลีมันจะเยอะอิตาลี
ขออีกทีเดียว แม่งขี้
เฮ้ยจะชนะแล้ว
แม่งขี้โกงมากแล้วมันปล่อยเยอะ
ไม่ขี้โกงเฮียระวังเลยมันจะกระจาย
อุ้ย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 
เฮียเก่งมากอะเฮียเก่งมากเฮียเก่งมากทำได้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 
จะชนะแล้วจะชนะแล้วอีกทีเดียวขอชนะเถอะ โอ้ลูกป๊าป๊าขอโทษป๊าป๊าเล่นเกมลูกป๊าป๊าขอโทษ โอ้ ถ้าเล่นแล้วเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ป้าชอบแบบโวยวายดูบอลก็เหมือนกันทุกคนไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควาย
เออใช่ บอกแล้วกูเป็นคนอย่างเงี้ยถึงไม่อยากดูอ่ะ
จริงเหรอ
ต้องไล่ไปดูที่อื่น
จริงๆ เออเฮียเป็นคนอย่างเงี้ยแบบเล่นอะไรแล้วแบบคือทำอะไรอยู่แล้วมีสมาธิกับมันแล้วมันจะแบบว่ามันจะอินตามอ่ะพอมันอินตามแล้วมันจะเกิดเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกก็จะร้องไห้แบบนี้เฮียก็เลยไม่เล่นเกมแล้วก็เลือกที่จะไม่เล่นอีกเลยใครอยากดู react เฮียเล่นเกมดูที่ช่องบิวนะ
ลืมทุกสิ่งทุกอย่างลืมแม้กระทั่งลูกกับเมียลืมหมด
ไม่พูดไงมาถึงเมนูที่เราจะทำในวันนี้บอกเลยว่างานฝีมือล้วนๆนะฮะนั่นก็คือเหลาปูม้าปลาร้าแซลมอนกุ้งห่มกระโปรงหมึกโอ้โหเสียงปรบมือครับบีบีปรบมือครับ เสียงปรบมือไอเกี่ยวกาวครับทุกคนวัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูข้างหลังบ้านเลยฮะเดี๋ยวเงี้ยขอไปอาบน้ำก่อนละกันนะไปฮะ โอ้โหทุกคนปูที่ใช้วันนี้ปูม้าไข่กี่ตัวครับวันนี้
ปูม้าไข่ ห้าตัวค่ะ
ห้าตัวกี่บาทคะ
เจ็ดร้อยค่ะ
ห้าตัวเจ็ดร้อย
ใช่
นี่ฮะเตรียมไปเรียบร้อยกุ้งกับปลาหมึกเราจะทำ
กุ้งห่มหมึกค่ะ
เขาเรียกว่าเอาปลาหมึกมาใส่กระโปรงให้กุ้ง
ใช่
อ่านี่มาเลยทุกคนอันนี้งานฝีมือแล้วนะตัดแบบนี้ก่อนเหรอคะ
ใช่ค่ะตอนนี้มีไข่
อุ้ยมีไข่ด้วยไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน
ไม่เดี๋ยวเราจะเอาลวกค่ะทุกอย่างจะไปอยู่ในยำเราหมด
คือสุกหมดเลยใช่ไหมยกเว้นแซลมอนวันนี้อ่าโอเค
ใช่ ต้อง เราไม่ได้ทิ้งนะคะ
หั่นปลาหมึกเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บนี่ทุกคนแต่งเป็นกระโปรงนะฮะ
เราก็จะทำยี่สิบตัวค่ะทุกคนใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะ
มาแล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จ <laughs> สองชั่วโมง
มันใหญ่ไป
โห
อันนี้อาจจะยังไม่สวยนะคะเพราะว่าเป็นอันแรก
แล้วอันไหนจะสวยคะอันหลังๆ
ใช่
อ่าแต่สวยที่สุดคือหม่าม้า จริงๆบอกเลยว่าสวยที่สุดคือหม่าม้าแล้วกุ้งทำยังไงคะ
ทำอย่างนี้ค่ะ
เอาหางเสียบเข้าไปเหรอ
ใช่ค่ะ
เสียบเข้าไปแล้วก็พอทะลุเสร็จปุ๊บดึง เสร็จแล้วก็จับกุ้งแต่งตัวแล้วอะทำอาหารไปทำอาหารมา โอ้โห กุ้งห่มกระโปรงหมึก ดูมันทำนะทุกคน มาม่าไม่ตกใจเลยเวลาเจออะไรแบบเนี้ย
ใช่
แล้วทำไมมาป๊าป๊าเป็นน่ะ
ทุกคนแบบโทรศัพท์อยู่บนตักบุ๊กแล้วเขานั่งอยู่ข้างๆเขายังสะดุ้งเอง
เฮียเป็นอะไรก็ไม่รู้หรือว่าต้องไปหาหมอมาโรคแบบเนี้ยถ้ามีสมาธิทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบใครมาจ้าเอหรือมาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่บุ๊กก็ชอบคิดว่าอะไรป่ะคือคนที่ทำความผิดมักจะเป็นแบบนี้แล้วป้าทำอะไรผิดอ่ะแล้วป้าทำอะไรผิดอ่ะ
แล้วป๊าทำอะไรผิดอ่ะ
เยอะแยะเลย
เฮ้ย
A few moments later.
ต้มน้ำใส่ตะไคร้เพื่อดับกลิ่นคาวนี่ฮะกุ้งใส่กระโปรงหมึกใส่เรียบร้อยฮะนี่ทุกคนอันนี้เป็นงานละเอียดเลยนะใส่ลงไปมันจะเป็นยังไงเนี่ยเรียบร้อยแล้วทุกคนเอากระโปรงหลุดไปตัวหนึ่ง
อุ้ยหลุด หัวหลุดนะคะ
โอ้ยรอดมากี่ตัวเอาแค่นั้นครับเอาละเริ่มเฟลแล้วฮะมารอดมากี่ตัวคะมาดูกันกุ้งห่มกระโปรงหมึกได้อยู่นี่ไงทุกคนเสร็จแล้วมาทำไงต่อคะ
น็อกน้ำเย็นค่ะ
น็อกน้ำเย็นเพื่ออะไรคะนี้
เพื่อให้มันเซ็ตตัวค่ะ
นี่ฮะทุกคนหลุดไปกี่ตัวคะ
แถวข้างหลังคือหลุดคือไปต่อไม่ได้ค่ะ
อันนี้คือไปต่อไม่ได้ไม่เป็นไรข้างหน้าไปต่อแล้วกันนะแซลมอนสีสดใสมากปูม้าก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ทำเหลาอย่างแรกใส่อะไรคะลูก
ถูกต้อง
ใส่น้ำตก
ใส่น้ำโตอ่ะใส่เลยค่ะ
พูดดีๆลูก
<laughs> ใส่น้ำโตคืออะไรใส่น้ำปลาลงไปครับแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหนึ่งก้อนเลยครับ
ปลาร้าค่ะ
ไม่มีแซม อุ้ยเหม็น
อ่ะ เอาไหม
อุ้ยมันเหม็นเอ้าใส่อะไรต่อคะลูก
พี่ค่ะ
ใส่พริกลงไปเลยครับบีบีหมดถ้วยครับ
อุ้ย
มันจับมือทำไมไหม
ไม่มันเผ็ดค่ะไม่ให้ใส่นิดเดียวนะคะ
เขาอยากทำเองเหรออ๋อมาม่าช่วยไงลูกหลังจากนั้นทุกคนก็บีบมะนาวลงไปเลยฮะนี
ใช่ แบบนี้ อุ้ย่เก่ง แสบมือมาก
มาม่าไปทำกุ้งมาไงเออทุกคนดูมือแม่บุ๊กดิไปทำกุ้งมาเดี๋ยวแป๊บนึง
มือหมาม่าเป็นแผลใช่ ดู อืม
นี่โอ้โหเป็นรูเลยอะ
ไปโรงพยาบาลเลย
<laughs> ไปลงมาเลยใส่อะไรคะ
ใส่ไม่กระถินค่ะ
มาม่าไปถามหน่อยมันจะกินได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> หอมแดงครับนี่บีบีหมดถ้วยอีกแล้ว
ไปซีข้างหลังค่ะ มันยากเกินไปอ่ะ
อ๋อ
ทำไปทำมาบอกมามันยากเกินไปอะ
มะเขือเทศค่ะ
บีบีขายได้ไหมคะ
ขายได้
กี่บาทคะอันนี้
สองร้อย
สองร้อยทุกคนสองร้อยถือว่าไม่แพงสองร้อยเพราะว่าตอนนี้สินค้าราคาขึ้นนะฮะลดได้ไหมลูก
ตัวใต้
ลดได้กี่บาทคะ
สองที
ลดได้สองที อ๋อลดได้สองสี่เหรอ หวยเหรอลูกมันคือหวยใช่ไหมสองสี่ เฮ้ยทุกคนบีบีมันหยิบไข่ปูกินน่ะเนี่ย
ยังไม่หมดเลย
บีบีกินหมดไปตัวนึงแล้วทุกคนไข่ปูเนี่ย เกลี้ยงเลยบีบีกินหรอ หิวข้าวแล้วแหละลูกเอาข้าวเปล่าไหมลูก โอ้โหรสชาติมันเป็นยังไงคะไข่ปู
มีประโยชน์นะ
ไข่ปูมีประโยชน์นะ
ใช่มีสมอง
นี่ทุกคนหลังจากนั้นเราทำไงคะ
ใส่แซลมอนค่ะ
คลุกลงไปในเหลาเลยทุกคน โอเคครับทุกคนทุกอย่างเสร็จสักทีนะฮะตอนนี้เวลาสองทุ่มตรงครับเดี๋ยวขออนุญาตไป
ไปจัดการก่อนค่ะ
Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna have a good time. Call me whatever, 'cause I'm up for anything like that. Oh no, we don't wanna do slow mo. So tonight we just let go.
โอ้ทุกคนเสร็จเรียบร้อยเหนื่อยมากถึงเราจะทำคลิปกันมาเป็นไม่รู้กี่ร้อยคลิป
ใช่
แต่มันก็เหมือนคลิปแรกที่เราทำอยู่ดีนะมันก็รู้สึกตื่นเต้นมันก็รู้สึกแบบ
ใช่ไงคะ มันลุ้นไปด้วยกันทุกคนคือทุกอย่างอ่ะเป็นแบบครั้งแรกที่เราทำเหมือนกันเราไม่เคยแบบว่ามีแบบลองทำก่อนแล้วก็มาทำให้ทุกคนดูคือทุกๆอย่างอ่ะเราทำไปพร้อมกัน
เออ ใช่ จานเนี้ยมันอยู่ในจินตนาการถูกป่ะ
ใช่ค่ะใช่
ทุกครั้งที่เราคิดเมนูออกมาทุกจานมันจะอยู่ในความคิดตลอด
อ่า ใช่แต่อันนี้คือความจริงค่ะ
แล้วมันก็เลยลุ้น อือทุกคนเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะที่อุดหนุนปูอ่องแล้วก็
ร้อน อืม มันปูมันกุ้งนะคะ
จริงๆทุกคนขอบคุณที่อุดหนุนกันทุกคนนะฮะสั่งกันมาเยอะมากตอนนี้คือ
ใช่ขอบคุณนะคะ
ถ้าคนไหนที่ไม่ได้รับหรือผลิตไม่ทันยังไงขออภัยด้วยนะรับช้าก็ขออภัยด้วยนะตอนนี้แม่บุ๊ก่จ้วง
อืม ใช่ ใช
<laughs> ปูอ่องกินอย่างเดียวเลยอ่ะสั่งซื้อมันกุ้งมันปูปูอ่องซีฟู้ดสั่งได้ที่ไลน์แอดนี้เลยนะครับขอบคุณนะครับโอเคมาเริ่มกินกันเลยดีกว่าทุกคนจานมันสวยมากจนไม่กล้าไม่รู้จะถล่มตรงไหนมันก่อน
อืม อืม ขอบคุณค่ะ เป็นครั้งแรกที่ป๊าป๊าไม่ให้มาม่าเลี้ยงแซลมอน
ปกติเวลาจัดจานต้องเรียงแซลมอนใช่ไหม
ตัวใช่
แต่ครั้งนี้คือไม่
มาไม่สบายใจอ่ะ
ไม่มาดูนี่กุ้งมันสวยอยู่แล้วกุ้งห่มกระโปรงหมึกก่อนดีกว่านี่ทุกคนนี่กระโปรงของเขานี่เขาคิดออกมาขอกินก่อนนะ
กระโปรงขาดค่ะ
ทุกคน ชัดๆฮะเสร็จแล้วก็ตักน้ำเหลาทุกคนราดลงไปแบบนี้อือหือมามาดูดิ โคตรน่ากินเลยทุกคน โอ้โห ตายแล้ว
เป็นไงคะ เป็นไงคะ
มาอร่อยมากเอาข้าวเหนียวจิ้มด้วย หืม เฮ้ยมาหมดแล้วหนึ่งถ้วยนี่เฮียกินไปคำเดียวเลยนะมาไม่กินเยอะ
มาชอบอ่ะ
ทำเองกินเองนักเลงพอ ขอเสียงต้อนรับน้องบีบีด้วยครับผม
เย
มาแล้วลูกจ๋าจะโกว่าที่หนูอยากได้
้
Yeah
เอาว่าที่หนูอยากใส่
yeah
โอ้โกว่าที่ซื้อสีดา
จะไปซื้อหนึ่งดา
มาแล้วลูกจ๋า
มาแล้วใช่ไหมบีบีมาแล้วใช่ไหม
จ้า
นี่บีบีกุ้งห่มกระโปรงหมึก
บีบีต้องบอกมาแล้วพ่อจ๋าหรือเปล่าคะลูก
เออมาแล้วพ่อจ๋านี่ทุกคน
พ่อจ๋า พ่อจ๋า
จ๋า
มาแล้วลูกจ๋า
หืม ทำไมลูกทำอร่อยจังอะลูก
มาแล้วลูกจ๋าเชื่อโกว่าที่หนูอยากได้
หืม หืมป๊าป๊าขอ
โอ้ ว่าที่หนูอยากใส่
อุ้ยป๊าป๊าแย่งแล้ว
โอ้โกว่าที่เธอสีดา
ทุกคนดู
คุณพ่อไปแล้วลูก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรมะ
กันเชียงปูค่ะ
กันเชียร์ปูทำไงก่อนคะ
จ๋า
จ้ารักป๊าป๊าไหม
รัก
รักแค่ไหนคะ
พระ
เอาละ แซลมอนเป็นของเฮียคนเดียวฮะทุกคนวันนี้อือหือ
สองแพ็คนะทุกคน
นี่ สองแพ็ค คนเดียวทุกคนนี่อือบีบีอ้าปากค่ะ
ไม่เอา
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรคะ
แซลมอน
แซลมอน อือหือ เพื่อนๆดูกันไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนบอกเลยว่าวันนี้หมดไม่เหลือ
อีกแล้วเหรอคะ
ดูแล้วกันทุกคนนี่ปูอ่อง บีบีกินหมดเลยอ่ะ ปลาจุ่มนะ
ได้
ได้ไหม
ได้ได้ได้
หุยหุย
ระวังไข่หล่นค่ะ
นี่แหละคือที่เฮียต้องการแต่ให้มาม่ากินนะมาม่ากินนะ
ไม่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 
ไม่เอามากิน
นี่มากินนี่
ไม่เอาให้มาม่ากินมาม่า
อืมอืมมาแกะให้ลูกค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะไปกินเลย
ทุกคน
บีเบียวอีกไหมคะ
อุ้ยไข่หล่น
นั่นมามาบอกแล้ว
ไม่เป็นไรเอาขึ้นมาแบบนี้ทุกคนจุ่มแบบนี้
ไม่อยากกินมันปูอ่ะ
เอามันปูหรือเอาก้ามปูคะ
อืม
เอามันปู
เอาไม่เอาก้ามปูแล้วเหรอคะ
อืม
อิ่มอ่ะ
อ้าวอิ่มเลยเหรอ
อื
ก็คือกินเยอะอ่ะ
ม
อืม
มาม่าขา
ค่ะ
นี่ค่ะกุ้งห่มของม้าเนี่ยกระโปรงหมึกม้าเนี่ย
ได้แป๊บนึงค่ะ
อ่ะ
มาตักใส่นี่ไหมคะ
หืมหืมตักอะไรใส่อ่ะ
มันปูเอ้ยปูอ่องไหมคะแล้วก็เอาข้าวเหนียวจุ่มเข้าไปค่ะ
ใส่ในนี้เลยเหรอ
ใช่
ว้าวทุกคน ปูอ่องใส่ในนี้ฮะ แล้วก็ไข่ปูด้วย
ป้าพี่อยากกินน่ะ
กินอะไรคะลูกเอาไหนเอาอะไรคะบอกคุณแม่คุณแม่หยิบให้
กินอะไรคะ แซลมอนใส่ลงไปฮะทุกคนน้ำเหลาราดเลยฮะ
จะเอา
เอาปูอ่องเหรอคะไม่เอา
อย่างนี้
ไม่เอาน้ำให้หน่อย
มาเอ้ย
หืม
มาดูบีบี
ว้าว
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 เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย
รถไฟค่ะลูก
อือทุกคนดูไข่ปูดิ
ไปอยากขึ้นรถไฟอ่ะ
อืม
อุ้ย
บีจะไปไหนอะลูก
ที่จะไปญี่ปุ่น
เอา
อุ้ย
รถไฟไปญี่ปุ่นได้เหรอ
ใช่
แล้วบีบี แล้วบีบี
รถไฟไปญี่ปุ่น มีรถไฟไปญี่ปุ่นได้เปล่า มี
อ่าทิ้งทำไม
ถามจริงว่าทำไมเวลาเจอหน้ากันต้องทำแบบนี้
ไม่ได้ทำ
โบสองรอบแล้วนะคะ
ฮะ
จังหวะมันได้
ไม่วันเนี้ยคือรู้ป่ะโบแกล้งเฮียสองรอบมันนะแบบเนี้ย
ไม่จังหวะมันได้เฮียก็อย่าทำเฮีย
จังหวะยังไงได้ไง
เอาบีบีขึ้นมาดิลูก
ชอบคุยไปเรื่อยแกะปูให้หน่อย
นี่เดี๋ยวเอาขนมจีนให้เดี๋ยวอะไรนะ
แกะปูให้หน่อย
มาถึงให้แกะปูนี่ขนมจีนเพื่อบิว
ใช่
ไม่บิวไม่กลัวเฮียเป็นอะไรไปอะถ้าสักวันหนึ่งอะไรเงี้ย
มันไม่ได้เป็นอยู่แล้วเฮียเฮีย
หัวใจมันจะวายนะ
มันเป็น acting
โอ้โห acting โง่ acting
ใช่เฮีย แล้ว ไม่พอไม่ได้ถ่ายคลิปเฮียก็บอกว่าเป็นไงเฮียตกใจเหมือนปะ
อย่างนี้เลยเหรอเฮียพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่พูดอย่างนี้เลย
สาบานนี้
แกะปูให้หน่อยเร็ว
นะนี่ค่ะ
โอ้โห บุ๊กมาขอ
อุ้ยขอบคุณค่ะนี่นะนี่น้ำอะไรอ่ะ
ให้น้องให้น้อง
อันนี้ปูลองชิมดูอันนี้ฝีมือของบีบีหมดเลยนะนี่แซลมอน มาอ้ำ
ทำไมไม่มีเนี่ยไข่แดงเลยปะ โหถ้ามีไข่แดงนี่จบเลยนะ
แซ่บมาก
แป๊บนึงเดี๋ยวพาไปดูดรีมเวิลด์ถ่ายคลิปเลยก่อนปะ
เดี๋ยวไปดูดรีมเวิลด์กันไปดูคลิปดรีมเวิลด์ในช่องบิวเราไปเที่ยวดรีมเวิลด์กันโคตรสนุกอะทุกคนลองชิมดูก่อนอร่อยไหม
คลิปยาวเกิน
บีมานั่งกับนี่แบบมาให้น้องขึ้นมานี่
เฮ้ยใครตดอะบิวเหรอ
บีบี
ใครตด
บีบี
ไม่ไอ้บิว
เวอร์ไม่
เหี้ยโคตรเหม็นเลย โอ้ย เปิดพัดลมกัน
รู้รู้ว่ามันไม่ใช่อย่าเวอร์
อืมอ่าโอเคเอาเอาที่สบายใจอ่ะ
อืม
อร่อยไหม
บีบีทำเอง
อร่อย
บีบีทำเองนะ
บีบีทำเองนะคะ
อุ้ยอร่อยว่ะ
อืม
บีบีเปิดร้านเลยลูก
บีบีโกบิวชมอร่อย
แซลมอน
บีมานั่งกับโกบิวค่ะ
บีบีอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
บีมานั่งนี่เร็วกับป้าอุ้มมาค่ะ
มาหาป้ามามาหาป้ามา
ไม่
อยากเข้าบ้านบีบีบอกอยากเข้าบ้าน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่พาไป ป้าแกะปูให้น้องค่ะ
สุดยอดมากกล้องนี้จับหน้าแม่บุ๊กนะ <laughs> นั่งกินอยู่มุมนี้โอเคทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะแล้วก็ไปดูคลิป Dream World ที่ช่องบิววราพรนะฮะ
Dream World
เรายกบ้านทั้งบ้านเลยทุกคนทุกคนไปเที่ยว Dream World อายุขนาดเนี้ยไปเที่ยว Dream World แล้วมันจะเป็นยังไงมันจะสนุกแค่ไหนลองไปดูช่องบิววราพรทุกคนสำหรับวันนี้
ได้
ครอบครัวบี
ขออนุญาต
ลาไปก่อน
สวัสดีครับผม
บาย
บาย